โดยเนาะเดี๋ยวเราสิถามความรู้สึกของนายนภาหลังที่หลังจากที่พาเพิ่นไปตลาดมาแล้วเพิ่นรู้สึกแนวใดเนาะนางสิตอบได้บ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยนายนภาใส่ชุดงามแล้วมาให้แม่เบิ่งดูลูกโอ้อะสบายดีป้าลุงก่อนลูก
สวัสดี
โดยอ้าแม่สิถามเจ้าบัดนี้นายนภารู้สึกจังใดได้ไปตลาดมาลูก
อีตาย
อุ้ยดีใจ
อีตายเลย
ดีใจหลายป้า
อีตาย
อันนายนภาได้ไปเที่ยวตลาดเรื่อยบ่ลูก
อือ
ได้ไปเรื่อยอยู่บ่อุ้ยตัวไปจักอันนี้
สวัสดี
คือว่าบ่ได้ไปแต่โดนแล้ว
ที่ไปดู
อ้าสุดเฮาคือคือกันแท้ลูก
ที่จะค่ะ
มักสีชมพูคือกัน <laughs> อ่ะจังใดลูก
สวัสดีค่ะ
แม่ซื้อสุดงามให้แหละขอบใจแม่แล้ว
จะใจบัวเลย
โดยลูกแม่มีเงินแม่ก็สิซื้อให้แต่หึงๆก็ได้เทื่อนึงได้อลูกเด้อเพราะว่าแม่บ่มีเงินเนาะไว้ซื้อกินเบิ่งนี่ชุดเพิ่นพี่น้องเอ้ยอู้ย
จะใจ
<laughs> นายนภาสามปีปลายแล้วเนาะเอาแพงแม่ก่อนอืมเอาไปบัดนี้แม่สิเฮ็ดกับข้าวเด้อหาหันทางหลังเบิ่งดูป้าเพิ่นน่ะมีหูอีกเนาะแต่บ่มีหมวกไปไปไปเล่นจ้าลูกแม่สิเฮ็ดกับข้าวดีใจเพิ่นว่าเนาะโดนๆสิได้พาเพิ่นไปเทื่อนึงเพราะว่าเวลาไปตลาดนี่ก็เด็กน้อยเนาะกำลังวัยกำลังอยากได้นะก็สิเห็นของเล่นก็อยากได้ไปเบิดน่ะนะก็สิมีแต่แม่ในไปตลาดคนเดียวส่วนหลายเนาะไปแล้วก็สิซื้อมาให้เพิ่นน่ะนะเป็นของเล่นกันโดนได้เทื่อนึงบ่ได้ซื้อเรื่อยเนาะไปเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยว่าหลายแย่ห้างอีกแล้วสิเฮ็ดหยังก่อนตำพริกเนาะกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าก็ต่อจากคลิปที่เฮามาแต่ตลาดเนาะสิมาแกงเฮ็ดบดหรือว่าเฮ็ดคอนให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยแกงในแบบของแม่นายนภาเนาะ <laughs> แต่ละคนก็สิเฮ็ดบ่คือกันเนาะพี่น้องที่เฮาซื้อมาแต่ตลาดฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นายนภาในเด้อเนาะถ้าหากว่ามีโฆษณาเด้งขึ้นก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พอมีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยบ่ว่าลายใหญ่ห้างเนาะเว้าไปก็แฮงยาวแฮงยืดไปเบิ่งไปชมวิธีเฮ็ดวิธีอันแกงเฮ็ดบดกันเลยเนาะไปกันเลยจ้า ผักติ้วเพิ่นก็แถมให้เนาะ ก็คือสิบ่ตัดหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ตัดขา ตัดขาออกเนาะเพราะว่ามันแก่โพด ขาเนี่ยก็ไปหลายขีดเติบ โอ้ย เฮ็ดก็คือสิเป็นเฮ็ดเพิ่นเลี้ยงเพิ่นปลูกเอานี่แหละเนาะ ทางเฮ็ดอันขอนธรรมชาติคือสิยังบ่มี เพราะว่าฝนก็ยังบ่ได้ตกขอนบ่ซุ่มขอนแห้งเฮ็ดก็บ่ออก อาจสิเป็นเฮ็ดเลี้ยงเอาแหละ เฮ็ดปลูกเอา ป๊อพี่น้องเอ้ย <laughs> ตีนยาวกว่าดอกพุ่นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ เว้ย เอ๊ะ เกือบแล้วบ่ เกือบแถมเลือดแล้วบ่ มีดนี่ก็เวลาตัดตีนเฮ็ดทำบ่คมเนาะเวลาถือมือคนเนี่ยบ่อย่างไว โดยเนาะพี่น้องตัดภาพมาตอนนี้ตัดตีนเฮ็ดแล้วเนาะนี่ก็สิได้ประมาณนี้เฮ็ดสามสิบพันกีบ เป็นเงินบาทบ่ฮู้ว่าเท่าไรพี่น้องเอ้ย สามสิบพันกีบก็สิประมาณโอ้เงินบาทก็ประมาณห้าสิบบาทเนาะนี่ อื้อหือนะก็สิไปล้างทำความสะอาด นายนภาได้ชุดใหม่นะมาเบิ่งดูลูก ตา เตออะยืนยืน เป็นยังไงอุ่นมาลูก อ่ะสบายดีกล้องก่อน
สวัสดี
โดยสบายดีป้าลุงเนาะ อ่ะขอบใจแม่ได้ลูกแม่ชื่อชุดงามแม่นะ
เออแต่แต่เบอร์
บอกไอ้ไหวงามๆขอบใจเด้อแม่ว่าสิ
แต่ไม่ได้
โดยอ่ะแพงแม่ก่อนแพงแม่ก่อน แพงแม่ก่อนลูกละ ชุดนี้นะไพ่เลือกให้ลูก อู้ยอีหล่าเลือกเองบ่ลูกแพงอ่ะ ไปแล้วจ้าบัดนี้ไปลิ้นจ้าบัดนี้แม่สิเฮ็ดกินเด้อ ไปแล้วระหว่างรอตำบักพริกกับสิปิ้งปลาก่อนเนาะพี่น้องยันไผ่เบิดก่อน โอ้ยกระแตะกระสู่ชีวิตแห้งดำคักปะเนี่ย ล่างอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แต่เวลาปิ้งของมันมันน่ะเนาะ เบิ่งเด้อ พริกเบิ่งก่อน อันกลับด้านมันก่อนสนิมจะออกบ่ โอ้ยดำอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะเสื้อโลกพักผ่อน
ก็ไม่บากะ
ล้างแล้วก็มาใส่หม้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ย ดอกเห็ดข่อยกิ้ง ทำการตำหมักพริกไป เขาก็สิบ่ใส่พริกลายเนาะเพราะว่ายันอัน ในนภาเพิ่นอยากกินน้ำ ใส่ประมาณ ห้าหกหน่วย สำหรับคนอื่นบ่ฮู้เขาเจ้าแกงแนวใดเนาะแต่ว่าแม่ในนี่มักกินกระเทียมพี่น้องเอ้ย ก็สิเอากระเทียมใส่น้ำ โอ้ยนี่นี่กระเทียมตัวที่เฮา ปอกแล้วก็มี นี่เนาะ ติดกระเทียมพี่น้องเอ้ย แกงหยังเฮ็ดหยังก็ต้องใส่นะ กล้องก็สิสั้นๆเลยเนาะ ตำมันพริกนี่ อือหือ เอาย่อเอาเนาะ อ้าวพริกกระเด็นหมดเลย
นี่ยินว่า นี่คือมุดมุดเขาแล้ว
แม่นภากดน้ำเป็นบ่ลูก กดน้ำมาให้แม่แหน่ บ่บ่น้ำมาใส่แกงนี่ไหม บ่แม่นน้ำเย็น เอาน้ำธรรมดา เอาเทใส่เลยลูก อ่าไปกดมาอีกเอาอีกจอกนึง อีกจอกนึง ใส่วะ อันว่า
ไม่จงฮักกินหรอ
จองฮัก
เห็น
อยู่ในอันหมุกหมุหวดเขา
คนอีกคนก็มีก็ไม่หลายลูก
อยู่ในหวดเขา
ก็ไม่หลายลูก
เอาอีกเอาอีกจอกหนึ่งลูก เอ้าผ้าข่อยเก็บอยู่เฮือนป้าใหม่อันนี้บ่วะ
ไหน
อยู่ในกระเพาะอีตู้เลยไหม นี่เนาะ เอาอีกหน่อยหนึ่งลูกเพราะว่าแม่ต้องใช้เครื่องแกงอีกใส่เนื้อน้ำจังหน่อย เฮ็ดเท่าโบราณต้องใส่น้ำเยอะๆ <laughs> อืม
ได้บ้า
พอก่อนลูกพอก่อน ใส่อันผักติ้ว ว้าวุ่นไปเลย ว้าย
เปล่า
เกลือ เกลือต้มนี่สิบุเข้มแห้งปานใดเนาะ นี่ก็ปลาเดะ ปลาแหลกปลาแหลก ที่ขาดบ่ได้เนาะแกงเห็ดก็ต้องใส่ปลาเดะ นี่จ้วงจ้วงไปเลย ผงนัวของเราไปใส่นอ คือบ่เห็นผงนัววะ ผงนัวก็สิใส่ประมาณนี้เนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย นี่เนาะนี่ก็จะเป็นเครื่องที่เราซื้อมาใส่จะมีเห็ด เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดอันนั้นเห็ดกระตุ้นเนาะ มีหมักเอื้อ หรือว่าฟักทองอะไรพี่น้องเอ้ย เห็ดนางฟ้าแน่เพิ่นผสมมาให้เนาะเป็นเครื่องแกงแบบแกงหน่อไม้นะเอาก็มาใส่ คิดอยาก นี่ ปิ้งปลาเขาก็คือสิปลามาแต่ไปล่างเครื่อง ดำใหม่คีรีใหม่ทั้งกระแตะใหม่ทั้งปลา โอ้ หาเรื่องนี่หว่า ตามขากล้องข่อยเกือบรุดเนาะ อือหือ ไปหามพามาปิดก่อน สักพักก็คือสิได้กินเลยแหละเนาะเพราะว่าแกงเห็ดใช้เวลาบ่เฮิงดอก มาพี่น้องมานี่ มาเจาะเบิ่งก่อนเนาะคือได้ยินเสียงพดอกอกนะ ว้าว นี่เฮาสิมาใส่ มีหมักบวบแล้วก็ ยอดหมักอื้อเนาะ แล้วก็สิมีอัน ผักอีตู้เนาะหรือว่าใบแมงลักนั่นแหละ พวกนี้มันสุกง่ายเฮาก็สิมาใส่พร้อมกัน อย่าซิมเบิ่งก่อนเด้อว่ารสชาติได้แล้วบ่เนาะ อืมรุ่นแบบบ่ได้ปรุงซ้ำเนาะพี่น้องรอบเดียวแซ่บเลย หรือว่าอยากกินข้าวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อ่ะจั่งใดก็ใส่ไปโลดเนาะบ่เว้าหลายยายห้าง นี่ บึ้มลงไปเลย ปาไว้สัก หนึ่งหาสองนาที เอาขึ้นมาทีนี้ ถ้าให้บวบสุกอะไรว่าแล้วก็ดี ใบผักอีตู้นี่บ่มีปัญหาดอกเนาะ อ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย แสงก็สิบ่ได้เลยแสงบ่ได้เนาะเพราะว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอู้ควันใส่กล้องข่อยแฮงบ่เห็นหยังเลย นี่เนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่เด้ กลิ่นหอมหวนหวนหอมผักอีตูเนาะ อ่ะ มาปรุงบัดทีนี้ โอ้ยฮ้อนอายตัวตวดอายตัวตวด นี่เนาะ ก็แล้วเป็นที่เหียบห้อยพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดอยู่แต่งกินของเฮามื้อนี้กันเนาะ อืม นี่ละ โดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ได้กินให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้แสงเนาะ อยู่ไร่อยู่นาบ่ได้มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย อ่ะ จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณขอมกขอบใจ เบิดสุขุสุคนที่เขามาติดตามรับชมคลิปของแม่ในนภาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา โดยพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้แม่ในนภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อแม่ในนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี